สวัสดีครับผมเพชรสมุยลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมาประมาณเกือบ20 วันครับ20 วัน
ก็ซ้อมอยู่ที่
อยู่ฉลามศึกมวยไทยยิมครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มียอดขุนทัพมีน้องๆในค่าย
เราพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม ปีนี้31ครับผม
เราสูงเท่าไหร่
สูง164
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
68ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเตะขาต่อยหมัด
แล้วอย่างวันนี้เราเจอกับสกุลชัยเล็ก
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับผม
เป็นไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
ก็ดูคลิปดูอะไรมาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ก็มีลูกมีเข่ามีลูกถีบมีเตะอะไรครับก็มีทุกอย่างครับผม
แล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็ต้องวางแผนไปเรื่อยเพราะว่าเราไม่ได้ต่อย แบบ5 ยกนานนะครับเราก็ต้องวางแผนไปเรื่อย
เราหยุดไปนี่เปิดโควิดมานี่ยังไม่ได้ต่อยเลย
ๆก็มีต่อยที่บุรีรัมย์ครั้งหนึ่งครับ
ไปต่อยมาไฟต์หนึ่งวันนั้นเจอกับ
เสือแบ็คครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ชนะครับ
ชนะมาเนาะตอนนั้นเวทเท่าไหร่
ครับ ไปปล่อยครับ140 กว่าครับ
อ๋อเพราะมันไฟต์แรกด้วย
ใช่ครับ
คือปล่อยไปต่อยอย่างไฟต์นี้มาพิกัดเลย 138
ครับผม ครับ ครับ
เมื่อกี้เห็นสอบแล้วเกินอยู่แค่
แสนจุดหนึ่งครับผม
จุดหนึ่งก็เหมือนเดี๋ยวเดินไปเดินมานี่ผ่านแน่นอน
ครับผม
เนาะสบายสบายร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ก็ประมาณ70-80%ครับ
เราต่อยมวยมานี่รวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็100-200ครับ
เนาะเราคนจังหวัดอะไรครับ
ผมคนจังหวัดอุบลครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ก็ฝาก แฟนคลับทางบ้านแล้วก็ ที่เชียร์คอยติดตามผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมจะทำเต็มที่ครับผม
ครับผมมากครับ